กลุ่มแปรรูปหมากตำบลบ้านนา ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านนา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ซึ่งมีการทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ เช่น สวนปาล์มน้ำมัน สวนทุเรียน สวนยางพารา และสวนกาแฟ นอกจากจะประกอบอาชีพดังกล่าว ในพื้นที่ยังมีการปลูกหมากเป็นจำนวนมาก ทั้งเป็นพืชแซมในพื้นที่การเกษตร และยังมีการปลูกต้นหมากในบริเวณครัวเรือนเกือบทุกครัวเรือน จึงมีการรวมกลุ่มเพื่อดำเนินการแปรรูปหมากสด เป็นหมากแห้งเพื่อเพิ่มรายได้เสริมให้แก่ครอบครัว 1. กลุ่มมีการจำหน่ายสินค้าเพียงช่องทางเดียว คือการขายสินค้าให้แก่พ่อค้าที่เข้ามารับซื้อเพียงอย่างเดียว ซึ่งในสถานการณ์โควิด-19 ทำให้ไม่สามารถขายสินค้าได้เหมือนเดิม รายได้ของกลุ่มลดลงเป็นจำนวนมาก 2. กลุ่มประสบปัญหาด้านการรวมกลุ่มที่ไม่เข้มแข็งในด้านการบริหารจัดการกลุ่ม ได้มีการเสนอความต้องการมายังสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ในจำนวน 2 หัวข้อขอองค์ความรู้ 1. การเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายทางออนไลน์ 2. ความรู้ในการบริหารจัดการกลุ่มเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการกลุ่ม สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดระนอง และผู้ประสานงานขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดระนอง เพื่อร่วมดำเนินการส่งเสริมความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มองค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ในด้านองค์ความรู้ ในการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าแบบออนไลน์ และความรู้ในการบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อให้เกษตรกรได้นำองค์ความรู้ไปขยายในกลุ่ม และพัฒนากลุ่มให้มีการดำเนินการที่ดียิ่งขึ้นต่อไป